เชฟจอมหอมครัวสอนทำต้มแซ่บกระดูกหมูอ่อนนะครับ ต้มแซ่บของเรากระดูกหมูเปื่อยๆแซ่บๆยั่วๆสดโล่งๆคอมาอีกแล้วครับเหมาะเป็นทั้งกับแกล้มและกับข้าวเลยนะครับเมนูนี้วัตถุดิบไม่เยอะเลย เริ่มต้นด้วยการต้มน้ำก่อนเลยนะครับแล้วนำซี่โครงหมูอ่อนของเราเนี่ย วันนี้ใช้ครึ่งกิโลนะครับ นำไปลวกน้ำก่อนนะครับประมาณสิบนาทีเพื่อให้ต้มแซ่บของเราเนี่ยน้ำใสน่ากินมากๆครับนี่คือเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะครับ เมื่อลวกเสร็จแล้วช้อนขึ้นมาทำขั้นตอนต่อไปได้เลยนะครับ ครั้งนี้ต้มน้ำหนึ่งลิตรนะครับแล้วนำซี่โครงหมูอ่อนของเราลงไปต้มได้เลยนะครับ ใส่ข่าใส่ตะไคร้ใส่หอมแดงห้าหัวนะครับ ลงไปต้มเลย ใส่ผงปรุงรสหนึ่งช้อนโต๊ะครับ เมื่อน้ำเดือดก็ช้อนฟองเขานะครับน้ำก็จะได้ใสขึ้นด้วยนะครับ ใส่ใบมะกรูดฉีก ใส่มะเขือเทศสี่ลูกนะครับ ใส่น้ำปลาลงไปสามช้อนโต๊ะครับ ใส่พริกแห้งตำนะครับลงไปสิบเม็ดครับ ใส่ผักชีฝรั่งซอยลงไปครับ เพื่อให้หอมนะฮะ ดับไฟเลยนะครับขั้นตอนนี้แล้วใส่น้ำมะนาวสามช้อนโต๊ะ เสร็จแล้วครับต้มแซ่บกระดูกหมูอ่อน โอ้ กลืนน้ำลายเอื้อกๆเลยใช่ไหมครับน่ากินมากๆครับ ลองทำกันดูนะครับ ไม่ยากเลย